ไปได้ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ กำลังจะ cooking นะคะ เอ้าเรามีกระดาษอยู่ด้วยเหรอเนี่ย Cooking cooking I'm hungry หิวจังเลย ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย โฟมฟางคนแรก love แรกเลยใช่ไหมขอบคุณค่ะ หิวหิวผัดหมี่ก่อนนะ หมูก็ไม่มีแข็งเป๋งเลย <laughs> ดูดิ หมูอยู่ในนี้นะไม่ได้เอาออกมานะแล้วเย็นนี้จะกินอะไรยังไม่รู้เลย เดี๋ยวดูสิแข็งเป๋งเลยดูดิ เย็นนี้เดี๋ยวจะกินอันนี้ดีเนาะ เป็นซี่โครงหมูอบ ขอบคุณนะขอบคุณนะจ๊ะ มาดามออนแอนวันนี้หนูเป็นไงบ้าง หนูเป็นไงบ้างคะ พี่กำลังจะผัดหมี่เนี่ยเตรียมเส้นหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็แครอทนะหมูก็ไม่มีใส่นะใส่ได้ใส่แต่ไข่นะ กินแบบตามยถากรรมนะคะทุกคน แต่ว่ามีไอ้นี่อยู่ เห็นไหม อันนี้ชิ้นละ30 บาท หิวก็ต้องกินนะคะ เลิกจากโรงเรียนก็ ไม่ได้กินอะไรอ่ะ ไปโรงเรียนก็กินแค่ขนมปัง2 แผ่น ออนแอนไลฟ์ไปกี่รอบแล้ว สวัสดีทุกท่านค่ะพัชชา โอ้อันนี้เริ่มดันแล้วเริ่มดันแล้ว เริ่มดันแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้นะไม่ดันเลยนะ7คนนะ Hello everyone, thank you very much for coming my channel. I'm cooking for my lunch. ทักทายกันไปนะ บางทีนะเขาก็ชอบแบบว่าอยากรู้นะแบบว่า ประมาณว่านิ่งๆไงแบบทำอะไรวะยายคนนี้มันทำอะไรวะอะไรเงี้ยเขาชอบแบบนั้นนะ ขึ้นแล้วสุดปังโอ้ย34คน <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ถึง100เลยนะเมื่อเช้าได้แค่96คนนะแล้วรอบสองก็เท่าไหร่เอง60กว่า70อะไรนี่เราจะไม่ได้แล้วนะ พาไปเดินมหาลัยไงเออปังดันดันเออพิมพ์ไปพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์ไปว่าเราหิวข้าวเลย เย็นนี้ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยพัชชาพอได้อันนี้อร่อยอยู่นะเคยซื้อมากินแล้วครั้งที่แล้วอร่อยอยู่นะชิ้นละ6โคนนะ30 บาทนะอร่อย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 ออกัสเขาซื้อมาแล้วก็ออกัสจะเป็นเด็กที่หวงนะคะหวงของกินนะถ้าเขามีของกินที่อะไรที่เขาชอบชอบนะเขาจะเก็บไว้เขาจะไม่ให้ใครกินของเขานะเรารู้นิสัยลูกไงวันนั้นมีมาม่าอยู่ห่อหนึ่งไงเป็นยำยำต้มยำกุ้งเราก็อยากกินเนาะเราก็เลยบอกว่าเอออยากกินมาม่าเขาเลยบอกว่าอุตส่าห์จะเก็บไว้กินซะหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่กล้ากินเลยนะ ลูกเป็นคนขี้หวงอ่ะโอ้ยโนอร่อยค่ะฮ่าฮ่านะ74ละ74ละต่อไปต่อไปเวลาเราไลฟ์เราไปสนใจมาก <laughs> อย่าไปสนใจมากนะเขาจะอยากรู้ไงว่าเราจะทำอะไรอยากรู้ รู้สึกกระเทียมก็จะหมดนะเหลืออีกนิดนึงกระเทียมเหลือแค่นี้นะ <laughs> ดูดิพอได้กิน เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่เมื่อกี้คุณสามีก็บอกว่าให้ไปซื้อของให้ซื้อขนมปังนะเราก็ไม่ไปหรอกขี้เกียจเดี๋ยวเราก็บอกว่าเราลืม นี่คือนิสัยนะคะ มันหนาวไงก็เลยรีบกลับบ้านเลยหนาวไม่ไหวแล้วก็แบตหมดด้วย หายที่ไอ้ power bank ไม่เจอมันอยู่ในกระเป๋านั่นแหละแต่ มันรื้อยากไง ก็เลยไม่อยากรื้อ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจค่ะกำลังจะผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ตามสไตล์นะคะไม่ใช่หมี่โคราชนะ หมูก็ไม่มีนะหมูมันแข็งขี้เกียจรอ กินอะไรก็มีอะไรก็กินไปนะจ๊ะทุกคน อ้าวไปเปิดไฟแล้วนี่เราก็ลืมไปเลยนะเนี่ยคุยเพลินเลยจ้ะทุกคน เขากินน้ำมันเป็นแบบนี้นะแบบนี้ออกัสบอกว่าไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยอร่อยนะ เดือนน้องเตือนสวัสดีจ้าเป็นยังไงสบายดีไหมช่วงนี้พวกพี่จะยุ่งๆหน่อยนะคะเพราะว่าพวกพี่ระบบเริ่มดันนะพวกพี่ก็เลยแบบว่า ไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็ลงไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็ลงวันหนึ่งไลฟ์12ครั้งนะเมื่อวานนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมเยียนใครนะแล้วก็เมื่อคืนพรุ่งวันนี้ไปโรงเรียนก็เลยเมื่อคืนเลยไม่ได้นอนดึกนะเมื่อคืนนอน3 ทุ่มกว่านะหลับเลยนะไปเปิดของ น้องคิมกับน้องทัศน์ทิ้งไว้นะแล้วก็หลับเลยนะ And nice to her thank you very much นะ Hello my friend thank you very much ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะ เปิดค่าให้หน่อย พอดีแหละไฟไหม้กระทะพี่กันนะ เป็นไงเป็นไง เมื่อวันก่อนทำเอกเพราใช่ไหม โอ้โห ไอ้นี่สายชาร์จแบตมันสั้นนะมันไปไม่ถึงนะคะทุกคน ก็จะได้เห็นประมาณนี้นะอย่างนี้ส่องอย่างนี้แหละเขาจะได้อยากรู้นะ ไม่มีเนื้อสัตว์ใส่เลยอะ่ะ เป็นวันนี้กินมังสวิรัติไปแล้วกันนะ ดันมาค่ะดันมาค่ะใส่เขียนไปตอนนี้นาทีที่8พัชชา ยังได้อยู่มากกว่า20 29 29 สับนี้แหละสับนี้แหละ ของช่องนี้นะ ดิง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  กัดกินผัดหมี่กับคุณแม่หรือเปล่า เขาก็ ฮะ ไม่กินแล้วใช่ไหม ไม่กินใช่ไหมคะ กินโอเค ทักทายกันไปนะคะทุกคน กำลังทำอาหารอยู่จ้า เดี๋ยวเราต้องดูเวลาด้วยนะ ตอนนี้10 นาทีแล้ว บันเทิงหลายก่อน16เขาดันน้อยก่อน19ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นช่วงนี้ผัดหมี่มีส้มตำไหมเดี๋ยวจะตำแตงอยู่นะตำแตงค่ะตำแตง เพราะว่ามะละกอเมื่อวานกินหมดแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะตอนนี้เหลือ20นะยังพอได้อยู่ เราก็เอา วันนั้นไปซื้อผิดมานะไปซื้อขวดเบลเลอร์เลยตอนแรกคิดว่าบอกให้สามีหยิบน้ำมันหอยดูเขาหยิบมาเลยเป็นซีอิ๊วดำนะทุกคน My God เดี๋ยวดูก่อนว่ามันนาทีที่เท่าไหร่แล้ว มองไม่เห็นใครถ่ายทอดนะเนี่ยมณีฉาย โอ้ยซีอิ๊วหวาน <laughs> เหลือ9แล้วนะนาทีที่12เนี่ยเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บนึง เต้นเฟตเตอร์นึนเฟตเตอร์นึน เหลือ8แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงขึ้นมา10แล้วจะลงดีไหมพัชชาลงเลยไหม10แล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเพิ่งจะได้2ไลค์เองนะเนี่ย เอาไงนาทีที่13แล้ว ลงเลยเปล่าดูซิมาลุ้นกันอยู่เนี่ย แล้วต่อไปใครจะขึ้นต่อใครจะขึ้นต่อยังไม่4 ทุ่มขึ้นเลยหนูยังขึ้นใกล้5 ทุ่ม ลงเลยลงเลยเดี๋ยว มันต่ำลงแล้วนะมันเหลือ7 คนเองนะพัชชา คิดว่ามันจะขึ้นอีกไหมคิดว่ามันจะขึ้นอีกไหม ตอนนี้เป็น7เหลือ7เดี๋ยวเอาอีกเครื่องไปกดไลค์ กดแล้วแป๊บ เดี๋ยว รอตอนนี้14 นาทีแล้ว14 นาทีแล้วกระแทกไลค์แล้วค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราลุ้นต่อนิดนึงนิดนึง ถ้าลงตอน7ก็ยังโอเคเพราะว่าคนพี่กันขึ้นน้อยไง เมื่อกี้ขึ้นมาแค่กี่คนเอง70กว่าใช่ปะ มันขึ้นน้อยไงมันเวลามันเหลือประมาณ7เนี่ยมันยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าขึ้น500แล้วเหลือ7คนเนี่ยอันนั้นอ่ะ ไม่ได้เพราะว่าตอนฟังคุณตีปุนเขาบอกว่าเหลือ5คนก็ยังโอเค สงสัยจะได้15 นาทีนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่รู้จะลงหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว11ลุ้นจังเลยว่าแต่ละวัน ห่วงแต่คุยผัดหมี่เกือบไหม้เลยโอเคนะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ลงแล้วจ้า11แล้ว15นาทีแล้วบ๊ายบาย